สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความคิดสำคัญสำคัญนะครับ จากคลิปวิดีโอตัวหนึ่งที่เอ่อชี้ให้เห็น หก ความคิดที่เหมือนเป็นกำแพงที่มองไม่เห็นนะครับ อาจจะทำให้หลายคนยังเอ่อมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ ลองมาแกะดูสกัดเอาแก่นความคิดพวกนี้ออกมาว่า เอ๊ะมันมีความเชื่อแบบไหนกันแน่ที่แบบว่าคอยดึงเราไว้เงียบๆโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วเรื่องนี้นะคะ คือการเข้าใจความคิดที่เป็นเหมือนรากฐานของเราเนี่ย อืม มันสำคัญมากๆเลยนะคะ มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงได้เลย เพราะหลาย ๆ ครั้งเนี่ย ปัญหาการเงินมันไม่ได้มาจากเอ่อโชคชะตาหรืออะไรแบบนั้นเลยนะคะ แต่มันมาจากกรอบความคิดที่เราอาจจะแบกรับมันไว้เองอะค่ะ
โห ประเด็นแรกที่คลิปเขาชี้ให้เห็นนี้แบบ ฟังแล้วสะดุดเลยครับ คือความเชื่อที่ว่า ฉันไม่คู่ควรกับความรวย หรือไม่ก็เกิดมาจนก็คงต้องจนต่อไป อะไรแบบนี้มันดูจำกัดตัวเองมากๆเลยนะครับ มันฝังรากลึกได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ มันฝังลึกกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ อาจจะมาจากการเลี้ยงดู หรือว่าประสบการณ์เก่าๆในอดีตนะคะ มันทำให้คนแบบไม่กล้าแม้แต่จะฝันใหญ่ ๆ พอมีโอกาสดีๆ เข้ามาก็อาจจะปัดทิ้งไปซะงั้น เหมือนเอ่อในคลิปมีเคสแอนนานะคะ ที่เขาไม่คว้าโอกาสไว้เพราะติดอยู่กับความคิดว่าแบบตัวเองไม่ดีพอไม่เหมาะสม
อ๋อครับครับ แล้วแบบนี้เราจะพอมีวิธีทลายกำแพงความคิดแบบนี้ได้ไหมครับ
อืม จุดเริ่มต้นเลยนะคะ คือต้องเริ่มจากการตระหนักรู้ก่อน แล้วก็ลองตั้งคำถามกับความเชื่อนั้นๆ ดูว่า เอ๊ะ มันจริงเสมอไปหรือเปล่า อย่างในคลิปก็มีตัวอย่างคุณประวิทย์นะคะ ที่เขาเริ่มสงสัย เริ่มหาความรู้ แล้วก็ทำให้เห็นว่า เออ ความจนมันไม่ใช่เรื่องของเวรกรรมนะ แต่มันเป็นเรื่องของมุมมองแล้วก็ทักษะที่เราสร้างขึ้นมาได้ การกล้าที่จะเชื่อใหม่ว่า เราก็มีสิทธินะ เราสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ อันเนี้ยแหละค่ะ คือก้าวแรกที่แบบส่งพลังมาก ๆ เลย
ครับ พอพูดถึงเรื่องความเชื่อที่จำกัดตัวเองแล้ว มันก็น่าจะโยงไปถึงอีกประเด็นที่คลิปพูดถึงนะครับ คือเรื่องการคิดสั้นเอาแค่วันนี้ กับเอ่อการใช้ชีวิตไปวันๆตามยถากรรมอะครับ มันต่างจากการวางแผนระยะยาวยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ มันคือการที่เราโฟกัสแค่การเอาตัวรอดไปวันๆนะคะ ขาดการมองภาพอนาคตระยะยาว ไม่ได้คิดเรื่องพัฒนาตัวเองเท่าไหร่ คือพอมีเวลาว่างก็อาจจะใช้ไปกับเรื่องบันเทิง เรื่องผ่อนคลายชั่วคราว แทนที่จะเอาเวลาไปแบบลงทุนกับการเรียนรู้ หรือวางแผนอะไรเพิ่มเติม ซึ่งระยะสั้นมันก็อาจจะดูสบายๆนะคะ แต่พอมองยาวๆแล้วเนี่ยมันเปราะบางมากค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ เหมือนกรณีคุณสอนในคลิปใช่ไหมครับ ที่พอเจอวิกฤตแบบตกงานกระทันหัน ก็เลยไปไม่เป็นเลย เพราะไม่ได้เตรียมตัวอะไรไว้เลย
ใช่เลยค่ะ ไม่มีแผนสำรอง ไม่มีเงินเก็บ หรืออาจจะไม่มีทักษะอื่น ๆสำรองไว้เลย พอเจอเรื่องไม่คาดฝันก็เลยลำบาก
ครับผม
การปรับมุมมองจากแค่เป็นคนรับมือกับสิ่งที่เข้ามาเรื่อยๆ มาการพยายามกำหนดทิศทางชีวิตตัวเองดูบ้าง แม้จะเริ่มจากเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆนะคะ อย่างการเริ่มออมเงินวันละนิด หรือว่าหาความรู้อะไรใหม่ ๆ วันละหน่อย พวกนี้มันสร้างความแตกต่างได้มหาศาลเลยนะคะ ในระยะยาว เหมือนการสร้างกรอบป้องกันให้ชีวิตเรานะคะ
ครับ ทีนี้มาถึงอีกสองความคิดสุดท้ายที่คลิปพูดถึง ซึ่งก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย คือทัศนคติที่ว่าเงินคือสิ่งชั่วร้าย กับอีกอันคือ การที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยคิดจะสร้างธุรกิจหรือสินทรัพย์เป็นของตัวเองเลย สองเรื่องนี้มันเกี่ยวกันยังไงครับเนี่ย
อืม มันเชื่อมกันตรงนี้นะคะ คือถ้าเรามองว่าเงินเป็นสิ่งไม่ดี หรือมองว่าคนรวยคือคนโลภ คนไม่ดี คนขี้โกงอะไรแบบนั้นนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกผิด หรือรู้สึกไม่คู่ควรที่จะมีเงินเยอะๆได้ หรืออาจจะมองไปเลยว่าการสร้างฐานะ การทำธุรกิจเนี่ย มันเป็นเรื่องไกลตัวมากๆ เป็นเรื่องของคนอื่น ไม่ใช่เรื่องของคนธรรมดาอย่างเรา
อ๋อ ครับครับ เหมือนตัวอย่างคุณวีระที่มองว่าถ้าทำธุรกิจแล้วจะไม่ใช่คนดี หรือคุณสมชายที่ทำงานประจำมาทั้งชีวิต แต่ไม่เคยคิดเรื่องการมีสินทรัพย์เป็นของตัวเองเลย แบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นสำคัญคือต้องลองปรับมุมมองดูใหม่ ว่าจริง ๆ แล้วเงินมันเป็นแค่เครื่องมือนะคะ มันกลางๆ ดีหรือร้ายเนี่ยมันอยู่ที่คนใช้มากกว่า แล้วการสร้างธุรกิจหรือการสะสมสินทรัพย์เนี่ยมันก็ไม่ได้จำกัดเฉพาะคนที่มีต้นทุนสูงหรือคนรวยแต่เกิดนะคะ แต่มันเริ่มได้จากการเปลี่ยนบทบาทของเรา จากเดิมที่เราอาจจะเป็นแค่ผู้บริโภคหรือลูกจ้าง ลองมองหาลู่ทางเป็นผู้สร้างหรือเจ้าของอะไรเล็ก ๆ น้อยๆดูบ้าง
แม้จะเริ่มแบบเล็กๆก่อนก็ได้ใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ การเริ่มมองหาช่องทางอื่นในการสร้างรายได้เพิ่ม หรือการค่อยๆ สะสมสินทรัพย์ไปทีละเล็กทีละน้อยไม่ว่ามันจะเล็กแค่ไหนนะคะ มันคือการก้าวออกจากวงจรเดิมๆ เป็นการสร้างทางเลือกสร้างความมั่นคงให้ชีวิตตัวเองในระยะยาวได้ค่ะ
โห ฟังดูแล้ว ความคิดทั้ง หก อย่างที่เราคุยกันมานี่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจำกัดศักยภาพตัวเอง การมองอะไรสั้นๆ ไม่วางแผน ทัศนคติลบๆ เกี่ยวกับเงิน หรือการไม่คิดสร้างอะไรเป็นของตัวเองเลยเนี่ย มันเหมือนเป็นกับดักทองความคิดที่มองไม่เห็น แต่แบบมีพลังมีอิทธิพลกับชีวิตเรามากๆเลยนะครับ
จริงอย่างยิ่งเลยค่ะ มันเป็นกำแพงใส ๆ ที่ส่งผลต่อชีวิตจริงของเราแบบมหาศาลเลย การที่เราจะก้าวข้ามความท้าทายทางการเงินไปได้เนี่ย มันจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการรอโชคช่วย หรือรอโอกาสวิ่งเข้ามาหานะคะ แต่ต้องเริ่มจากการหันมาสังเกต แล้วก็ปรับเปลี่ยนโปรแกรมความคิดในหัวของเราเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ลงมือทำอะไรที่มันต่างไปจากเดิมอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ
ครับผม ก่อนที่เราจะจบการคุยกันวันนี้ ผมว่ามีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ อยากจะทิ้งท้ายไว้นะครับ ให้ลองกลับไปคิดกันดู คือลองสำรวจตัวเองดูครับว่า มีความคิดหรือความเชื่อแบบไหนที่เราคุยกันไปวันนี้ ที่อาจจะกำลังทำงานเงียบๆกำลังจำกัดศักยภาพของเราอยู่ในใจ โดยที่เราอาจจะไม่เคยสังเกตเลยก็ได้ แล้วถ้าเจอแล้วเนี่ยเราจะเริ่มก้าวแรกในการค่อยๆ ทลายกำแพงความคิดนั้นออกไปได้อย่างไรบ้าง ลองไปขบคิดกันดูนะครับ